สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับอ้อมอีกแล้วนะคะ กับช่องว่า WS Thai Food นะคะทุกคนเป็นไงคะ action ค่ะ ช่องอ้อมนะคะ เป็นช่องที่ทำอาหารที่ทุกคนดูแล้วก็ไม่สามารถทำตามได้เลยนะคะ ทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยนะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะอ้อมก็จะพามาทำผัดคะน้าใส่หมูเนื้อแดงนะคะคะน้าจากสวนเรานะคะ ทุกคนเป็นสวนเล็กๆของบ้านเราที่ปลูกบนระเบียงหลังบ้านนะคะ วัตถุดิบเอามาถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีคะน้าเนื้อแล้วก็หมูแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมส่วนที่เหลือนะคะ เรายังไม่ได้เตรียมเราไปเตรียมกันถัดไปเลยค่ะ ทุกคนไปกันเลย
ต่อไปเราก็จะเข้าขั้นตอนการผัดได้เลยนะคะ ทุกคนไป เราลืมเตา เอ้ย เรา ทัพพี เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษที เราลืมตะหลิว เดี๋ยวไปเอาตะหลิวแป๊บนะทุกคน น้ำมันรำข้าวในการผัดนะทุกคน พอน้ำมันร้อนนะคะทุกคน สามารถ ใช้ไปเลยกระเทียม เบาไฟนิดนึง กระเทียมจะไหม้นะคะ
หลังจากที่เราใส่กระเทียมแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ใส่หมูลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้หมูสุกสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ทุกคนส่วนผสมของเราก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ1ช้อนชา น้ำมันหอยนะคะคือ1ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงไปเลยน้ำตาล1ช้อนชาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่รสดีผง นี่อร่อยมากค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันคลุกเคล้านะคะ พระเอกของเราเริ่มมาแล้วนะทุกคน ก็จะเป็นคะน้านั่นเองค่ะ ใส่ลงไปเลย เทลงไปค่ะ โอเค หลังจากที่เราใส่คะน้าลงไปแล้วนะ เราก็จะผัดให้ใบคะน้านะคะ สลบค่ะทุกคน ไม่ใช่คนสลบนะคะ <laughs> เป็นคะน้าใบคะน้าสลบค่ะ หลังจากที่เขาคะน้าเขาได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะ มาเติมน้ำสต๊อกค่ะทุกคนใส่ลงไปเลยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องผัดให้คะน้าใบคะน้าหรือก้านคะน้าสุกมากนะคะ มันจะเหนียวหรือว่าขมนั่นเองค่ะทุกคน ผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว ทีนี้ถึงขั้นตอนนี้เลยค่ะ ชิมค่ะทุกคน ชิมดูรสชาติ ยกนิ้วโป้งเลยค่ะ อร่อย แล้วเราก็จัดจานใส่จานเทในจานให้สวยงามนะคะทุกคน แค่นี้เราก็เสิร์ฟได้แล้วค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะทุกคนอร่อยมากค่ะ ไป ทีนี้ เสร็จแล้วนะทุกคนมาดูค่ะ นี่หน้าตาสวยงามมาก โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ ไปกินข้าวก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อ้อมขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อ้อมด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ